จะกินละ
กินได้ที่ไหนแล้ว แม่ อุ้ย วางไว้เลย
วันเราก็จะมาทำ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ได้กินนะพี่เทเฉยๆ
<laughs> เทลงไปทางนี้ที่ฝั่งนี้
แม่เอาช้อนออกก่อนไหม
เออ
<laughs> นายหวานสะใจแน่ ชิมหน่อยได้ปะ
เดี๋ยวแม่ไปดูลูกแม่ก่อนนะ ลูกแม่ต้องการอะไรคะ
สแตน
หันหน้ามา
คัดจัง
สองมือ